แปซิฟิกใต้และทะเลจีน เรียกกันว่า พายุไต้ฝุ่น ในออสเตรเลียเรียกกันว่า วิลลี่วิลลี่
หนึ่งนาทีกับกรมอุตุนิยมวิทยา
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำศูนย์ภูมิอากาศ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กองพัฒนาอุตุนิยมวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ศูนย์ภูมิอากาศมีหน้าที่ความรับผิดชอบหลักอยู่สองประการ ประการแรกคือติดตามวิเคราะห์สภาพอากาศที่ผ่านมา โดยมีการจัดทำสรุปลักษณะอากาศของประเทศไทยเป็นรายสัปดาห์ รายเดือน รายฤดู และรายปี รวมทั้งวิเคราะห์และจัดทำเอกสารความผันแปรและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในแต่ละปีด้วย นอกจากนี้ศูนย์ภูมิอากาศยังเฝ้าติดตาม อุณหภูมิน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกเขตศูนย์สูตร ซึ่งเป็นข้อมูลหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับการหมุนเวียนของระบบอากาศในซีกโลกใต้ และการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญาซึ่งเรียกโดยรวมว่าปรากฏการณ์เอนโซ หน้าที่ความรับผิดชอบหลักประการที่สองของศูนย์ภูมิอากาศคือการคาดหมายลักษณะอากาศระยะนาน เพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผนบริหารจัดการในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และในชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไป โดยมีการคาดหมายลักษณะอากาศรายปักษ์ช่วง สิบห้า วัน การคาดหมายลักษณะอากาศรายเดือน รายสามเดือน การคาดหมายลักษณะอากาศเพื่อการท่องเที่ยว และการคาดหมายรายฤดู สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
เช้าหนาว บ่ายร้อน เย็นฝนตก อากาศเมืองไทยอะเข้าใจยาก
ไม่ว่าจะเจอกับอากาศแบบไหนก็รู้ได้ก่อนใคร แค่เปิดมาฟังไทย Weather Radio Application แอปเดียวที่รวมทุกสภาพอากาศทั่วประเทศจาก หก สถานีคุณภาพของกรมอุตุนิยมวิทยา เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กรุงเทพ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า พิษณุโลก เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า นครราชสีมา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า ระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า ชุมพร และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า ภูเก็ต ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
อ้าว ไปไหนมาล่ะมะลิ มาหาลุงนักปราชญ์แต่เช้าเชียว มีอะไรหรือเปล่า
ลุงนักปราชญ์เมื่อวานมะลิได้ยินชาวบ้านพูดกันถึงเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน หมายถึงอะไรเหรอคะ
ที่แท้ก็อยากรู้ความหมายของคำว่าน้ำท่วมฉับพลันนี่เอง มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
น้ำท่วมฉับพลัน Flash Flood เป็นสภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เนื่องจากการเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วของปริมาณน้ำจำนวนมาก ที่เคลื่อนที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้ระดับน้ำในลุ่มน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้ามาท่วมพื้นที่ ซึ่งมักเกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนักไม่เกิน หก ชั่วโมง และมักเกิดบริเวณที่ราบหุบเขา ซึ่งอาจจะไม่มีฝนตกหนักบริเวณนั้นมาก่อนเลย แต่มีฝนตกหนักมากบริเวณต้นน้ำที่อยู่ห่างออกไป หรืออาจเกิดจากเขื่อนพัง เนื่องจากน้ำท่วมฉับพลันมีความรุนแรงและเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วมาก โอกาสที่จะป้องกันและหลบหนีจึงมีน้อย ดังนั้นความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมฉับพลันจึงมีมากทั้งแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ในชุมชนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ประชาชนต้องคอยสังเกตสภาวะอากาศอยู่เสมอ และคอยติดตามการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อรีบอพยพไปในที่ปลอดภัยได้ทันเวลา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ห้าแห่งทั่วภูมิภาคของเราตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจสถานีวิทยุ Weather Radio อยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอากาศบ้านเราประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะทีมงานค่ะ Facebook Live น้องเบนซ์กิติชาญชนยุทธควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะดีเจพี่ต๋องพรอุตสาหเกิดบุญมากค่ะท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะสามารถโทรกริ้งกังเข้ามาสอบถามสภาพอากาศได้นะคะได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะและที่สำคัญค่ะท่านผู้ฟังค่ะตอนนี้ กรมอุตุนะคะได้ออกประกาศเรื่องพายุไซโคลนะคะ โมคานะคะว่ามาติดตามกันค่ะวันนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะมีผลกระทบกับบ้านเราอย่างไรแล้วก็พยากรณ์อากาศวันเลือกตั้งวันที่สิบสี่นี้จะเป็นยังไงจะเปียกฝนหรือเปล่านะคะมาติดตามกับผอ.สมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับคุณดีเจพินแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมช่วงเที่ยงครึ่งวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะกรมอุตุของเรานะคะได้ออกประกาศเรื่องพายุค่ะผอ.เป็นระยะเลยนะคะสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็เรียกว่ายังคงมาติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของพายุเองเนี่ยนะครับวันนี้ก็เริ่มแรงขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังเรียกว่าเป็น Severe Cyclone เนาะหรือว่าเป็นลักษณะพายุไซโคลนรุนแรง นะครับซึ่งก็เรียกว่ายังอยู่ในอ่าวเบงกอลขณะนี้น่าจะอยู่ในตำแหน่งของอ่าวเบงกอลตอนบนแล้วนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็น่าจะเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนไปทางด้าน ตอนตอนตอนช่วงนี้ก็ยังเป็นเคลื่อนเคลื่อนไปทางเหนืออยู่นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้
ค่อนไปค่อนไปทางเหนืออยู่
พรุ่งนี้น่าจะขยับเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นนะครับแล้วก็เราก็คาดการณ์เอาว่าสักวันที่
ค่ะ
สิบสี่ น่าจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่าง สิบสี่ สิบห้า นี่แหละ
สิบสี่สิบห้า
นะครับน่าจะขึ้นฝั่งในบริเวณประเทศประเทศเมียนมาหรือว่าแนวแนวชายแดนของระหว่างเมียนมากับบังคลาเทศนะครับซึ่งก็จะหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงถามว่าพายุนี้เนี่ยเคลื่อนตัวแบบนี้เนี่ยมีผลกระทบกับบ้านเราไหมนะครับจริงแล้วตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
center หรือตัวศูนย์กลางเนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับซึ่งหลายคนหลายท่านอาจจะตกอกตกใจนะ
ค่ะ
<laughs> อะไรบางที
เนาะ
บางทีอาจจะโพสต์ข่าวในเรื่องของการ เคลื่อนตัวของพายุเองบอกว่าพายุจะถล่มไทยจริงๆแล้วพายุเนี่ยไม่ได้เข้าไทยนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนก็คือเวลาที่มีการเกิดพายุขึ้นในทะเลอันดามันหรือบริเวณอ่าวเบงกอลเนี่ยก็จะทำให้มันมีพลังงานนะครับซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการหมุนวนของกระแสลมที่เกิดขึ้นจะช่วยดึงลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้ามาหาบ้านเรามากขึ้นซึ่งก็จะช่วยส่งให้บ้านเราเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้น
ค่ะ อื
นะครับผลกระทบโดยตรงนี่
ม โดยตรง
เรียกว่าศูนย์กลางไม่ได้เข้าเนาะแต่ว่าตัวผลกระทบเป็นเป็นโดยโดยอ้อมมากกว่านะครับหมายความว่า
ศูนย์กลางไม่เข้าบ้านเรา ค่ะ
กระแสลมที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้แต่เรายังไม่เรียกว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะเพราะว่ายังเป็นทิศทางที่ยังไม่แน่นอนอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเพียงช่วงแรกที่ที่เริ่มมีการเปลี่ยน
ค่ะ
ทิศทางที่จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า ในสัปดาห์ที่สามนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่เราจะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในช่วงนั้นกระแสลมเนี่ยน่าจะเริ่มพัดแน่ทิศเป็น ลมตะวันตกเฉียงใต้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลแต่ว่าผลผลในช่วงวันที่สองวันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับลักษณะของเมื่อพายุอยู่ในทะเลเนี่ยเขาก็จะหอบเอาความชื้นในบริเวณทางด้านภาคใต้บริเวณทางด้านใกล้ๆกับทาง
ค่ะ ค่ะ
ด้านตะวันตกของเราเนี่ยเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นฝนในบริเวณภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะน้อย
อื
นะฝนฝนจะหายไป
ม ก็สังเกตดูรายงานเรดาร์ผอคะ
นะครับเพราะความ ครับ ไม่มีฝนเลยนะ
ไม่ไม่ค่อยมีภาคใต้เลย
เพราะว่ามันจะแห้งครับดึงเอาเอาดึงเอาความชื้นไปหมดเลย
เออ เพราะว่าพายุดึงความชื้นไป
ใช่แต่แต่ว่าบ้านเราตอนบนเนี่ยตั้งแต่ก็ไล่ตั้งแต่กรุงเทพตั้งแต่แถวเพชรบุรีขึ้นไปเนาะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีลักษณะของลมตะวันตกที่มีความชื้นเข้ามา
ค่ะ
ในช่วงเย็นค่ำเนี่ยลักษณะอากาศแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับในการเกิดพายุฤดูร้อนก็ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนอยู่
อา ยังยังเกิดอยู่เหรอคะนึกว่า
นะครับ ยังเกิดอยู่
นึกว่าจะไม่มีแล้ว
ยังยังมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้
แล้วอย่างงี้ลมกระโชกแรง อะไรอย่างงี้ ก็ยังมีโอกาสได้
เอ่อถามว่าความลมกระโชกแรงก็จะเบาลงไปจากเดิมที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงนี้ก็เรียกว่าอากาศเริ่มอิ่มตัวแล้วนะครับเริ่มมีความชื้นสูงนะครับฝนที่เกิดขึ้นได้นี่ก็เอ่อยังเกิดขึ้นฝนฝนที่เป็นฝนฟ้าคะนองนะครับเพราะว่าอุณหภูมิของอากาศเองในขณะนี้ก็จะอยู่ประมาณ
อ๋อ ค่ะ
สาม สิบเจ็ด สามสิบแปดองศาซึ่ง
อ๋อไม่ถึงเลขสี่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงสี่สิบ
อุณหภูมิสูงสุดนะ
เมื่อวานนี้เข้าใจว่ามีอยู่ที่เดียวนะที่ใกล้ สี่สิบ ก็คือที่อำเภอแม่เสรียงก็ สามสิบเก้าจุดห้า มีที่เดียวครับ
อ๋อ แม่เสลียง
นอกนั้นก็จะเป็น สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าได้นะครับ
สามสิบกว่า ลงมาแล้วอุณหภูมิลงมาแล้วนะ
ค่ะอุณหภูมิส่วนใหญ่ของประเทศไทยนี่ก็อุณหภูมิสูงสุดนะครับ เริ่มลดลงแล้ว
ค่ะ
แล้วความร้อนแรงนี่ก็เริ่มเพลาๆลงบ้างแล้ว
ค่ะ
หลายคนก็เอ่อเริ่มมีอากาศดีขึ้นนะอากาศก็ไม่ร้อนครับ
ค่ะผอ.คะในในในเพจของกรมอุตุนิยมวิทยาเอ่อประชาชนก็ให้ความสนใจเรื่องพายุตัวนี้
ครับ ครับ
ทีนี้แต่ละพื้นที่แต่ละภาคก็เลยถามว่า เขาจะได้รับผลกระทบไหมอะไรแต่ละจังหวัดจริงๆแล้วมีความหวังในเรื่องของปริมาณน้ำฝน
อ่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ตอนเช้าปกติฝนเนี่ยเขาจะมาช่วงเย็นค่ำ
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกับวันนี้นะ ช่วงเช้าอาจจะแดดดีหน่อยนะ
ค่ะแดดด
แต่เมื่อวานนี้ตอน
ี
สิบเอ็ดโมงนี่เราเริ่มมีฝนแล้วนะ
ใช่ใช่ตั้งแต่เช้าบางนา
เพราะ จะ จะสังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยลมมันจะมีหลายกระแสเช้าเนี่ยจะเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อวานนี้ยังเป็นลมใต้อยู่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ เพราะฉะนั้นฝนก็จะมาช่วงเช้าสาย อ่า ฝนเข้ามา
ค่ะ
แต่วันนี้จะเป็นเรื่องของลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วนะครับ ก็จะเริ่มมีฝนช่วงเย็นค่ำ วันนี้ก็ยังมีโอกาสสูงนะครับ ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครที่มีโอกาสฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ยังคงมีโอกาสอยู่เช่นเดียวกัน บางพื้นที่อาจจะมีหนักด้วย อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ยังมีหลายพื้นที่เนาะ
ค่ะ
อย่าง อย่างใน เอ่อ บริเวณทางภาคอีสาน อย่างหนองคายเนี่ย ก็คือเป็น เอ่อ ทิศทางของปลายลมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีฝนหนักเข้ามาเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ที่หนองคาย สี่สิบห้าจุดหก มิลลิเมตรนะครับ
อ
อันนี้นี้ที่หนองคาย
ืม
แต่ในบริเวณอื่นๆก็ยังมีลักษณะของฝน
ค่ะ
การกระจายของฝนก็อยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ ยัง ยังไม่ดี
ค่ะ
แต่วันนี้นี่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ก็คือกระจายได้เกือบจะทุกภาคทางตอนบนนะครับ
เป็นฝนประมาณไหนคะ
อ่า ก็เป็นฝนปานกลางเป็นส่วนใหญ่
ฝนปานกลาง
นะครับแล้วก็อาจจะมีหนักบางพื้นที่
อ๋อ
นะครับภาคที่ยกเว้นหน่อยก็คือภาคใต้เท่านั้นเอง
ภาคใต้ถ้าถ้าพายุมาอย่างนี้แล้วภาคใต้ไม่ได้
นะ ภาคใต้ก็จะมีฝน ถ้าจะมีได้ก็เป็นฝนตามท้องถิ่นที่เป็นฝนลักษณะฝนเล็กน้อย
แล้วลมคลื่นลมเหรอคะผอ
คลื่นลมตอนนี้ที่ยังน่าเป็นห่วงก็คือ เอ่อ บริเวณทางด้านทะเลอันดามัน
ค่ะ
เนาะ โดยเฉพาะบริเวณอันดามันตอนบนเนี่ยคลื่นแรงนะครับ ความสูงของคลื่น สองถึงสาม เมตรโดยประมาณ แต่บริเวณที่ใกล้กับศูนย์กลางของพายุตอนนี้เนี่ยแทบจะเรียกว่าคลื่นสูงมาก
อืม
ซึ่งมันอาจจะมากกว่า สี่ เมตรก็ได้ซ้ำไป
อ
ตอนืนี้พายุก็แรงขึ้น
ม
เพราะว่าพายุเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังอยู่ในทะเลนะครับ
ค่ะ
พลังงานเขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวได้ดีต่อเนื่องไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคลื่นลมในบริเวณดังกล่าวนี้ก็จะสูงมาก เพราะฉะนั้นเรือเล็กในช่วงตั้งแต่วันนี้เนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้มาแล้วล่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันที่ สิบหก นี่ เอ่อ จริงๆตอนอันดามันตอนบนควรจะงดออกจากฝั่งเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
อันดามันตอนล่างนี้ก็ยังพอไปได้อยู่ นะครับ แต่ว่าไปช่วงที่จะเบาลงก็อาจจะเป็นหลังวันที่
ค่ะ
สิบห้า ไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ผอ.คะตอนนี้มีผู้ฟังทางบ้านมารอเราสองท่านแล้ว
ครับ ครับ
พี่ออนแล้วก็พี่เอ็มออนสองออนเลย
ครับ สองออนนะ
ขอออนแรกก่อนนะคะพี่ออนค่ะ
ครับ
บางปะกง พี่ออนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชนานันท์จ๋า
จ๋
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.สมควร
า
ครับ สวัสดีครับพี่ออ
ค่
วัน
น
ะ
นี้แดดร่ม
เออ ได้ฝน
แดด
ค่ะ
ยังพี่ออนได้ฝนยังเนี่ย <chuckles> ยังไม่ได้มาเนาะ
ยังเลย ไม่ได้เมื่อเช้านี้มืดไปหมดน่าจะตก
อ๋อนะ
แต่ก็ไม่ตกค่ะ
อืม
เออ วัน
แต่ไม่ร้อนนะคะมีลม
อ่าไม่ร้อนแล้ว
ตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
ครับ ครับตะวันตกเฉียงใต้เนาะ
ค่ะ
ไปตกที่พัทยาค่ะท่านผอ.
เออ
อ๋อข้ามไป
ค่ะ
โอ้นะ
แล้วจะตกไหมคะ
มา มาครับ วันนี้ก็ต้องมาเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บางนาเองก็ตก สามสิบ กว่ามิลนะ สามสิบจุดสี่มิล
ค่ะ
วันนี้น่าจะยังมีโอกาสสูง
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเย็นค่ำนะครับพี่ออน ยังไงก็เตรียมรับมือหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าวันเช้าเนี่ยแดดดี ลมค่อนข้างนิ่งเนาะ ก็ค่อนข้างเช้า
ลมนิ่ง <chuckles>
แต่ว่าบ่ายๆจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
มีสายรอค่ะ
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พี่ออนรักษาสุขภาพนะคะ
ครับ
สายต่อไปกันเลยนะคะ จากพี่เอ็มออนค่ะ พี่เอ็มออนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชนานันท์สวัสดีค่ะคุณสมควร
ครับ สวัสดีครับ
จ้า เป็นไงบ้างคะ
แล้วก็พุธนี้ไม่ได้ฝนเลยค่ะวันที่
ไม่ได้
ยังไม่ได้ฝนอีกเนาะ เออเนาะเอ
มีเลยค่ะค่ะ
เอ๊ะ คุณเอ็มออนอยู่ที่ไหนนะ
วันนี้นะชลบุรีค่ะ
ชลบุรีเนาะ
ชลบุร
อื
ี
ม
ค่ะ
ชลบุรีมันมีวันที่
มันช่วงปลายเนาะ เออ
อืม
แต่อาจจะมีก่อนนั้น ช่วงเดียวกับไอ้ที่
มีค่ะแต่ไม่ตกที่บ้านตกไปที่อื่น
อ๋อ ไม่ตกอ๋อ
ชลบุรีอยู่ตรงแถวไหนอะพี่ พี่เอ็มออนอะ
อำเภอบ้านบึงค่ะอำเภอบ้านบึง
อ๋อบ้านบึงเนาะ
บ้านบึง อ่า
ค่ะ
อ๋อ แถวบ่อทอง แถวนั้นก็ดูก็ตกตัวบ่อย เมื่อวาน
ใช่ตอน
เอาว่า ยังยังไงวันนี้ลุ้นต่อนะครับ
ตก
วันสองวันนี้ยังมีโอกาสอยู่ครับ
บ้านบึงมันกว้างอะค่ะแต่ไม่รู้จะได้เขาฟังหรือเปล่า
ครับ <chuckles> มันกว้างเนาะ เออ ช่วงนี้เหมือนมีลมใต้แรงอยู่ เพราะฉะนั้นฝนมันจะอยู่ขึ้นไปข้างบนนะครับ
ค่ะ เมื่อเช้านี่ก็มืดนะเมฆผ่านหลังคาบ้านไปตกที่อื่นหมด
อา อ๋อ ครับ นะไม่ลงหา
<chuckles>
ไม่ลง
ไม่ลงค่ะ
เออ นะ
จะมีโอกาสอยู่ใช่ไหมผอ.คะ
ยังยังมีอยู่ครับวันนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะขึ้นไปชั้น ชั้นในของภาคตะวันออกมากกว่าเนาะ
ระหว่างวันนี้ถึงวันที่สิบสี่เนี่ย พี่เอ็มออนนี่จะมีโอกาสกี่วัน
ยัง ยังมีคือวันนี้พรุ่งนี้ครับ
วันนี้พรุ่งนี้
เดี๋ยวจะลมจะมี ครับ
สิบสอง สิบสาม ค่ะ พี่เอ็มออน
นะ แต่ สิบสี่สิบห้า
ค่ะ
ก็เริ่มจะลด
ดีใจกับพี่ออนด้วยนะคะที่ได้ผลด้วยค่ะ
<chuckles> ครับครับ
<chuckles> นะคะ
เออนะ
ค่ะวันนี้ก็แดดร่มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คร
ค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ
ับ ครับ ลุ้นต่อไปเนาะ
คือไม่
ได้บ้างบางพื้นที่ บางพื้นที่ก็ยังไม่มาเหมือนกันนะครับไม่ทั่วฟ้า
ฝนไม่ทั่ว ฝนไม่ทั่ว เนาะ
อ่า ตะวันตกไม่ทั่วฟ้า
เราก็มองว่าสถานการณ์พายุโมคานี่จะมาช่วยให้ฝน
อา
ถ้าเรามองตามโมเดลค่ะผอ.คะ
ครับมาวันนี้ถ้าดูจากโมเดลเนี่ยจะเห็นว่า เน้นเนาะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแต่ว่ายังมีแบงค์แบงค์อยู่ก็คือฝนน้อยๆหน่อยก็คือยังเป็นภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งก็ดูว่าเหมือนลมพัดผ่านไปเนาะ
ค่ะ นะ อันนี้วันที่ สิบสี่ วันเลือกตั้งด้วยค่ะสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าวันที่สิบสี่ครับ วันเลือกตั้งเนี่ยหลังจากที่พายุขึ้นฝั่งเนาะในช่วงเอ่อน่าจะเป็นช่วงบ่ายคือใกล้ขึ้นฝั่งนะครับฝนก็จะยังคงมีภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางด้านตะวันตกนะครับแล้วก็อีกบริเวณหนึ่งก็คือด้านรับลมก็อาจจะเป็นภาคตะวันออกจันทบุรีตราดก็ยังมีโอกาสอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับส่วนภาคใต้เนี่ยช่วงนี้ก็น่าจะมีฝนบ้างแต่ก็คงไม่ได้ไม่ได้มากนะการเลือกตั้งก็คงไม่ได้มีมีฝนเท่าไหร่มากนักนะครับฝนภาคใต้เนี่ยน่าจะมาก็น่าจะเป็นหลังที่พายุนี้คืออ่อนไปแล้วแล้วลมลมนี่ก็จะเป็นลมตะวันตกเข้ามาจะเป็นช่วงวันที่สิบหก
ค่ะ ภาพ อ๋อ ค่ะ
สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับภาคใต้ฝั่งที่ด้านรับลมอย่างอันดามันนี่ก็น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นรวมทั้งภาคตอนออกด้วยนะครับโดยเฉพาะแนวเดิมก็คือจันทบุรีกับตราดนี่แหละนะครับ
ค่ะ อ๋อ หมายถึงว่าภาคใต้จะมีฝนในเมื่อแบบว่าพายุเขาตายแล้วนะคะ
พายุตายแล้วสลายแล้ว
สิบสลายแล้วสิบหก
ครับ
สิบเจ็ด ถึงจะมีโอกาส
ถึงจะมีฝนเข้ามานะภาคใต้
สำหรับภาคใต้ แต่ว่าภาคอื่นๆเนี่ยไทยตอนบนเนี่ยยังได้
เอ่อวัน วันวันนี้ถึงวันที่สิบสี่เนาะเอาเต็มที่ก็คือถึงสิบสี่นี่ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่นะครับแต่ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเอ่อในช่วงเช้าอาจจะมีสภาพอากาศที่ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงวันที่เลือกตั้งวันอาทิตย์เนาะ
อืม ค่ะ
เช้าเช้าถึงบ่ายเนี่ยน่าจะไปใช้สิทธิ์ก่อน <laughs> แล้วพอตกเย็นมาเนี่ยอาจจะมีฝนนะครับถ้าไปช่วงเย็นก็ควรจะเอ่อเรียกว่าติดร่มไปด้วยเนาะ
ใช้สิทธิ์ก่อน ถึงห้าโมงเย็นค่ะผอ.
ครับห้าโมงเย็น
ระหว่างบ่ายสามถึงห้าโมงก็มีโอกาสเจอฝนใช่ไหมคะอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็เผื่อเดินทางขากลับด้วย
ครับ
เนาะ จะ จะมีฝนฟ้าคะนองก็ยังเป็น เป็นฝนประมาณไหนคะ
เอ่อฝนก็จะเป็นฝนเป็นฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยปานกลางมากกว่านะครับฝนหนักนี่ก็อาจจะมีทางภาคเหนือเกิดขึ้นได้เนาะในวันที่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ รู้สึกว่า
นะครับ
ให้เปอร์เซ็นต์ไว้อะ หกสิบถึงแปดสิบเลยทางภาคเหนือ
แต่จะกระจายดีอยู่นะภาคเหนือนี่กระจายดีอยู่อีสานก็จะเน้นทางตอนบนนะครับส่วนในภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครก็จะอยู่นี่แหละครับ
เนาะ ค่ะเช่น ค่ะ
สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้มี ถือว่ากระจายตัวดีเลยนะคะท่านผู้ฟัง
อ่ากระจายอยู่ดีอยู่
ท่านผู้ชมค่ะ วันเลือกตั้ง
ยัง ยังต่อเนื่องอยู่เนาะแต่ว่าฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาช่วงช่วงบ่ายค่ำ
เนาะ ค่ะ
นะครับ
งั้นก็เตรียมนะคะ เตรียมร่มไปด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เตรียมน้ำด้วย เพราะว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่
อ่าอากาศอาจจะร้อนแต่จะเป็นยังเป็นห่วงเจ้าที่ที่ประจำศูนย์เลือกตั้งเนาะถ้าเกิดว่าอยู่ในบริเวณที่เป็นกลางแจ้งนะครับยังไงก็เตรียมเต็นท์เตรียมเอ่อเรียกว่าช่วงเช้าเตรียมเครื่องระบบระบายอากาศเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
พัดลม <laughs> นะเผื่อมีอากาศร้อน
พัดลมพัดลมไอน้ำอะไรเนี้ย
อากาศอาจจะร้อนตอนเช้านะตอนบ่ายจะมีฝนนะครับ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปรับสายพี่เยาวเรศจากบางพลีค่ะผอ.คะพี่เยาวเรศค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์ขาสวัสดีค่ะผอสมควร
อ๋อไม่เจอหลายวัน
ครับ สวัสดีครับ
ไม่ติดค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ไม่ได้เจอเลยเนาะทีนี้
ถูกไม่โทรโทรไม่ติดเอาโทรไม่ติดวันพุธ
อ๋อ <chuckles> ครับ
วันจันทร์วันจันทร์วันอังคารโทรไม่ติด
อ๋อ
อ๋อพอดีช่วงนั้นพายุเนาะเขาติดตามสถานการณ์
นะ เอออาจจะ
ในเรื่องของฝน
สาย
ครับ
จ้ะ
สายเข้าเยอะด้วย
อา ครับๆ
ค่ะ
เนี่ยวันเนี้ย
ได้
วันนี้ได้คุยกับผอสมควรเต็มที่หน่อย
ๆอ๋อครับ
เนี่ยวัน วันเนี้ยลมพัดมาทางใต้
ครับ อ๋อ มีลมใต้เนาะ
ของ ของ
ค่ะ
ลมใต้แล้วก็ท้องฟ้ามีเมฆ
ครับ อา
มีเมฆบางเป็นบางส่วนนะแดดจ้า
ครับ แดดจ้าอยู่เนาะ ไอ้แดดอย่างเงี้ยดูไม่ค่อยนั่นเลยครับ เพราะว่าแดดแบบเหมือนจะแดดฝนน่ะ เหมือนช่วงเย็นเนี่ยบ่าย <chuckles> บ่ายฝนจะ
แดดฝนใช่ใช่จะพูด
ฝนจะมานะครับ
แดดฝนแดดฝนเขาเรียกแบบนี้ได้เรียกว่าแดดฝนเดี๋ยวเดี๋ยวตกแล้วเย็น
เออ เออ ครับ อาเดี๋ยวสักบ่าย ๆ เย็นค่ำนี่ก็น่าจะมีมาแล้วนะครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่เยาวเรศรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
อ๋อสบายดี ค่ะอ๋อสบายดีนะคะพอ
ครับสบายดีครับ
กับ ค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงเสียงเสียงใสเลยนะ
อา เสียงใสแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็น
พี่เยาวเรศขอบคุณมากค่ะ
<chuckles> ครับ ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตตัดไปในส่วนของ Facebook Live ค่ะผอ.
ครับ
คะที่แต่ละท่านส่งคำถามเข้ามานะคะแล้วก็ฝากทุกท่านนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แต่ว่าถ้ามีประเด็นสงสัยยังไงพิมพ์เข้ามานะนะคะในระหว่างนี้แปดนาทียังพอจะทันอยู่นะคะทักทายคุณสมพิษวงศ์สุวัฒน์ค่ะสวัสดีครับสวีชุมพรอากาศร้อนแล้วจะมีฝนบ้างไหมครับ
ครับ ตอนนี้ภาคใต้เนี่ยนะครับยังไม่มีฝนเข้ามาจากปัจจัยที่ อืม คือตอนนี้พายุเนี่ยเขาจะดึงเอาความชื้นไปค่อนข้างจะ
อื ม
ทั้งหมดแล้ว <chuckles> นะครับ ก็รอหน่อยนะครับ สัก สองสาม วันนี้ก็คือตอนรอที่พายุสลายตัวไปนะครับ ลมก็ยังเป็นลมใต้อยู่ตอนนี้นะครับภาคใต้
ค่ะ
รอให้ลมมาเป็นลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้กลับเข้ามาก็จะมีฝนเข้ามาครับ
ค่ะ พี่น้องชาวใต้คงแบบนี่แบบแปลกใจเลยเนาะคือพายุอยู่ใกล้แต่ว่า
อา พ ฝนไม่มีเลย
ไม่มีฝนเลยเพราะว่าดึงความชื้นไปหมดเลยนะคะ
นะ อา ความชื้นหายหมดเลยนะครับ
เพราะว่าดึงไปหมดเลยนะคะแล้วก็ต้องรอจนกว่าพายุจะ
นะ
สลายนะคะถึงจะกลับมา
นะตอนกำลังลงไป นะครับ
วันที่สิบหก สิบเจ็ดนู่นนะคะคุณสมพิษคะใช่ไหมคะผอ.
ครับ สิบหก สิบเจ็ด นี่น่าจะมีฝน
ค่ะ
ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกก่อนนะครับ
มาตะวันตกก่อนนะคะ
นะระนอง พังงา ภูเก็ตนะครับ
อ๋อนะคะตะวันตกแล้วค่อยมาฝั่งตะวันออก
ครับ อาเดี๋ยวค่อยมาตะวันออก นะครับ
<laughs> ต้องรอกันอีกนะคะคุณสมพิษวงศ์สุวัฒน์เป็นกำลังใจให้นะคะบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักของเราตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะไปที่พี่จินเกียรติค่ะให้กำลังใจมาด้วยคุณชัยยา
ครับ
สวัสดีครับระนอง เปลี่ยนไปเป็นฝนสี่แดดแปดแล้ว
อืม <laughs> นะ
นะคะ แรงมากครับ
เออ
จะได้ฝนวันไหนเปลี่ยนแล้วจากฝนแปดแดดสี่สลับกัน
ครับ เออ <chuckles> สลับกันเสียแล้วเนี่ยปีนี้ก็น่าจะเข้ากับฤดูกาลที่ว่า
เพราะว่ามีปัจจัย
เพราะมันเป็นปรากฏการณ์ไอ้ เอลนีโญ ที่จะเริ่มมาเนาะ แต่ แต่ระนองเองก็
อืม
สิบหกสิบเจ็ด น่ะนะครับ ลมเปลี่ยนทิศมาเป็นลมตะวันตก
ค่ะ
ตะวันตกเฉียงใต้เมื่อไหร่ก็ เอ่อ ก็จะนำฝนเข้ามาให้นะครับ
ค่ะ มีปัจจัยดึงลมดึงความชื้นไปคุณชัยยาเดี๋ยวผอ.บอกว่าวันที่สิบหกนี้
นะ เออนะ นะ จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ
เนาะ
แต่ว่าก็ยังปริมาณยังไม่หนักอะนะ
นะ
ยังอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยปานกลางเป็นส่วนใหญ่อยู่
ค่ะ ค่ะต้องรอปัจจัยให้พายุเขาสลายก่อนนะภาคใต้ถึงฝนจะกลับมาค่ะ
นะครับ อืม
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
คุณเฉลิมพล วันนี้หลังสวนแดดแรงมาสองวัน
แดดแรงดีมากครับ
ก่อนเนี่ยฝนมาชุดหนึ่งคลายร้อนได้บ้างจะมาอีกไหมหลังสวนค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้ทนร้อนไปหน่อยเนาะ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ ก็จะมาอีกทีก็
ปกติทาง
สิบหกสิบเจ็ด
ทางใต้ก็เจอไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เลย เอ่อ ทางใต้เขา
ใช่ไหมคะ
เขาปกติเขาจะมีความชื้นสูงกว่าบ้าน ทางตอนบนนะครับ
ค่ะ ก็รอนิดนึงนะคะวันที่สิบหกนี้ผอ.บอกนะคะ
ครับ อา
คุณสุทธิรักษ์รักที่สุดค่ะเช้านี้ที่ชลบุรีจัดเต็มฟ้ารั่วนะคะ
ครับ อืม
อากาศเย็นสบายเลย
นะ บางที่ก็ตกหนักไง
เออ
อย่างตอนเนี้ยกลุ่มเมฆฝนยังปกคลุมแถวตามแนวชายฝั่งอยู่นะครับ
นะคะ
ระยอง ชลบุรีนะครับ
ชลบุรีนี่ฝนตกจากปัจจัยอะไรคะช่วงเช้าเนี่ย
เอ่อ จริง ๆ ช่วงเช้ายังมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้อยู่นะครับลมที่จะพัดเข้าไปหาตามแนวขอบของพายุเนี่ยแหละครับตอนนี้นะ
ค่ะ ไร่สวนนี่สบายเลยนะคะสำหรับชลบุรีแล้วจะมีอีกไหมคะเย็นนี้
ครับ นะ น่าจะยังมีอยู่ครับยัง
ค่ะ
ยัง ยังพอจะ เอ่อ มีตัวปัจจัยเสริมที่จะทำให้ใต้ เอ่อ บริเวณภาคตะวันออกมีฝนครับ
ค่ะ ไปที่พี่ธนัฐถาให้กำลังใจมาทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีเช่นกันค่ะ ในช่วงเที่ยงนี้นะคะ
ครับ
คุณจรัญนะคะ ทักทายเข้ามาคุณศิวรีด้วย คุณบุษลินสุดสวัสดิ์สวัสดีค่ะ เพชรบุรีมีเมฆบางส่วนค่ะ
อืม
แล้วจะมีฝนไหมคะ เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีก็ยังมีฝนได้อยู่นะครับ มันเป็นรอยต่อเนาะ ทางภาคตะวัน
ค่ะ
ภาค ภาคกลางกับเพชรบุรีเนี่ยนะครับ มาแนวถ้าเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาเนี่ย เพชรบุรี ประจวบ เอ่อ เพชรบุรี อ่า ราชบุรีนะ มีโอกาสมีฝนอยู่
ค่ะ
วันนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะ
ราชบุรีแล้วก็ตามด้วยอะไรนะคะแถวทาง
ครับ อ่า แถวนครปฐมเนาะ มานครปฐม
ค่ะเมื่อวานฝนเยอะใช่ไหมคะ
อ่าฝนเยอะครับ วันนี้ก็ยังเจออยู่นะ
ค่ะ
ช่วงเย็นนะ
ค่ะ สมุทรสาคร
ครับ
สมุทรสงคราม
ใช่แนวนี้แหละครับ นะครับ
ค่ะ
ช่วงเย็น วันศุกร์ด้วยนะวันนี้เนาะ
ค่ะ วันศุกร์ด้วยนะคะนี่มาแล้วกรุงเทพมหานครมาแล้วค่ะ
<chuckles> นะ ครับ ครับ
คุณกาแฟดำลาเต้นะคะ บอกว่ากรุงเทพคงไม่ได้รับฝนจากพายุมั้ง
อา
เพราะว่ามันไกลกันเหลือเกิน
อ่าจริงๆ
ได้ไหมคะ
คือพายุโดยตรงอะมันไม่มาครับ แต่ว่าถ้าจะได้ก็มาจากนี่แหละอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะพอมีความชื้น
ค่ะ
อ่า พัดมาหากรุงเทพมหานครเรานะครับ น่าจะเป็นฝนช่วง
ค่ะ
อ่า เย็นค่ำเนี้ยนะครับ
ค่ะ นึกว่าเป็นขอบของพายุ
เอ่อ ใช่ครับ มันเป็นลักษณะขอบที่เป็นกระแสลมที่หมุนเข้าไปหาพายุ
เป็นขอบ อ๋อ แล้วก็ทำให้ลมแรงขึ้น
นะ อา ลมจะแรงขึ้นนะครับส่วนบางส่วนก็จะถูกปอ
ค่ะก็มีผล
เอ่อ ปอ เอ่อ พัดเลยมาที่ที่ในกลุ่มในประเทศไทย
ค่ะ ได้รับผลมากผลกระทบทางอ้อมเนาะคุณพิทัพรค่ะพะเยาตอนนี้ฟ้าครึ้มแต่ยังไม่ตกจะตกไหมคะผอ.คะ
นะครับ ครับ ครับ อ่า พะเยานะครับ วันนี้ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง วันนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
รอเป็นช่วง เอ่อ ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนาะ
ค่ะอีกสามนาทีเราจะทันไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณวีรชัยแจ้งให้ทราบนะคะจังหวัดบึงกาฬเมื่อวานนี้มีฝนตกแรงลมแรงฟ้าร้องนะคะ
อืม ครับ
ได้รับอากาศเย็น
อืม
นะคะดีใจ
หนองคาย บึงกาฬนะเมื่อวานครับ
อืมขอบพระคุณค่ะสำหรับการรายงานคุณนิพนธ์ให้กำลังใจมาด้วยทักทายเข้ามาพี่เอื้อมพร
ครับ
สวัสดีค่ะลำปางตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มมีเมฆแล้วตอนเย็นจะมีฝนไหม
อืม อา ลำปางด้วยนะ ลำปางก็รอรับฝนนะ
ค่ะ
ช่วงนี้จะชุ่มฉ่ำนะภาคเหนือครับ
ค่ะคุณพิพัฒน์ค่ะสวัสดีครับชลบุรีฝนไม่ตกนะคะ
เออ เนาะ <chuckles>
ยังมีโอกาสอยู่นะคะ
จ้ะยัง ยังมีอยู่ครับ ตอนนี้มัน
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นค่ะสวัสดีค่ะสมุทรสงครามจะมีฝนเมื่อไหร่คะ
ครับ วันนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับ สมุทรสงครามนะครับ รอช่วงเย็นค่ำเนี่ยครับ
ค่ะคุณวรรัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันคุณวิทยาสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะคะคุณพรชัยวันนี้กรุงเทพมหานครพระรามห้าจะมีฝนหรือเปล่าคะ
โอกาสสูงอยู่ครับวันนี้ เดี๋ยวรอช่วงเย็นนะครับ น่าจะมีกลุ่มเมฆเคลื่อนเข้าตัวเข้ามานะครับ
ค่ะ ชุมพรฝนจะตกไหมคะคุณหนิงค่ะ
ชุมพรวันนี้ฝนน้อยอยู่นะครับ สองถึงสาม วันนี้ฝนในภาคใต้ยังน้อยครับ
โอกาสของชุมพรนี้วันที่สิบหกสิบเจ็ด
โน่นแหละครับสิบหกสิบเจ็ด โน่นเลยนะครับ
โอ้หลายวันเลยเป็นกำลังใจให้นะคะอีกห้าวันนะ
นะ อา ครับ <chuckles>
นะคะหลายวันเลยนะคะผอ.คะสุดท้ายสองนาทีค่ะ
ครับ ครับ
จากนี้ไปบ้านเราต้องเฝ้าระวังอะไรบ้างคะ
เอ่อสิ่งที่จะต้องระวังก็คือไอ้โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลเนี่ยนะครับ ยังต้องระวังเรื่องของฝน ฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็อาจจะมีฝนสะสม ฝนตกหนักได้อยู่นะครับ วันสองวันนี้นะครับ ก็คงจะต้องระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ยังต้องติดตามนะครับ ส่วน เอ่อ ในบริเวณทางด้านทะเลนะครับ เอ่อ เน้นโดยเฉพาะในบริเวณอ่าวเบงกอลหรือทะเลอันดามันเนี่ย ตอนบนนี่คลื่นลมแรงนะครับ เพราะอยู่ใกล้กับศูนย์กลางของพายุนะครับ ตอนล่างเนี่ยหลังจากที่พายุเคลื่อนข้างบนแล้วเนี่ยก็คลื่นลมก็จะอ่อนลง ตอนนี้เรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่งในบริเวณ อ่าว อ่าว ไอ้ทะเลอันดามันตอนบน ส่วนอ่าวไทยก็ยังเดินเรือได้อยู่นะ ยังไม่ถึงกับคลื่นแรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ครบถ้วนนะคะของสภาพอัปเดตสภาพอากาศวันนี้นะคะส่วนวันเลือกตั้ง
ครับ อา
ก็ให้พกร่มไปด้วยพกน้ำ
ครับ เลือกตั้งนี่จริงอยากเชิญชวนเนาะให้ไปเลือกตั้งกันออกมาตั้งแต่เช้าเลยดีกว่าเนาะ
ตั้งแต่เช้า
ในช่วงบ่ายเนี่ย ช่วงเย็นเนี่ยอาจจะมีเจอฝนได้บ้างนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่พายุเขากำลังจะขึ้นฝั่งแล้วก็จะสลายตัว เพราะฉะนั้นจะส่งผลทำให้แนวที่ลมพัดเข้ามาแล้วจะเป็นทางด้านภาคเหนือ แล้วก็ ภาคตะวันตกของภาคกลางนะ รัฐเอ่อ
ค่ะ
ราชบุรี กาญจนบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยก็อาจจะแดดดีอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเย็นอาจจะมีฝน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นออกใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เช้าน่าจะดีกว่า
ค่ะหลังจากวันนี้ไปจนถึงวันที่
นะครับ
สิบสี่ นะคะ นะคะสิบสอง
ครับ
สิบสาม สิบสี่ ยังมีฝน
ยังมีฝนอยู่ครับตอนบนนะครับ
ค่ะ ไทยตอนบนนะคะส่วนภาคใต้ฝนน้อย
ครับ อาจจะน้อยหน่อยเนาะช่วงนี้นะครับก็
ค่ะ ผอ.บอกว่า สิบหก สิบเจ็ด
รอนิดนึง <laughs> นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านในการติดตามสภาพอากาศในวันนี้นะคะ
ครับ
ครบถ้วนของในเรื่องอากาศบ้านเรา ถ้าฟังไม่ทันยังไงก็รบกวนติดตามย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ผอ.ไล่ทุกภาคเลยละเอียดยิบเลยนะคะ จากวันนี้ไปเป็นสัปดาห์นะคะแล้วก็ในเรื่องของภาคใต้ด้วยระวังคลื่นลมแรงอันดามันตอนบนด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เรือเล็กงดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่นะคะ ในเรื่องของสภาพอากาศอัปเดตกันได้ทุกๆเวลา เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะท่านผู้ฟัง แล้วก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาติดตามกับรายการตอนเช้าอีกทีนะคะ แล้ววันนี้ขอบคุณผอ.มากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ดิฉันพินพินพร้อมผอ.ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ